และในวันนี้ค่ะต้องเรียนแจ้งเลยว่ากระเป๋าของเราเป็นกระเป๋าหนังวัวแท้ๆ 100% เลยนะคะ จากแบรนด์ของ Becky Russell นั่นเองนำมาฝากในราคาที่คุ้มค่ามากๆค่ะ 5,500 บาทเท่านั้นนะคะคุณผู้ชมณตอนนี้นะคะต้องบอกว่ามี 3 สีให้คุณผู้ชมเลือกนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสีดำนะคะ สีม่วงอ่อนหรือว่าสีน้ำตาลนั่นเองค่ะ แต่ว่าด้วยความเป็น 3 สีของเขานะคะ Becky Russell มาพร้อมกับความพิเศษนั่นเองค่ะ นั่นก็คือ 2 texture ให้คุณผู้ชมเลือกเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นแบบหนังเรียบ หรือว่าหนังแบบที่เป็นลวดลายของจระเข้ก็มีให้คุณผู้ชมเลือกหมดเลย แล้ววันนี้ 5,500 บาทเท่านั้น ท่านไหนสนใจนะคะ สามารถช้อปปิ้งกับเราได้ตั้งแต่ต้นชั่วโมงแบบนี้ 021234999 ค่ะ สวัสดีค่ะคุณผู้ชมต้อนรับอีกครั้งหนึ่งนะคะ เข้าสู่ Shop Channel ค่ะ และชั่วโมงนี้อยู่กับแคสไซพกามาชัยวิสุทธิกุลนะคะ วันนี้ไซนำสิ่งดีๆมามอบให้คุณผู้ชม แต่ว่าไม่ได้มาคนเดียวค่ะ มีผู้หญิงอีกหนึ่งท่านนะคะ ที่จะมาร่วมพูดคุยกับเราด้วยนะ เรื่องแฟชั่นต้องยกให้เขาเลย ขอต้อนรับกับพี่เบกกี้ด้วยค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ มายุกยิกยุกยิกจนกระทั่งแบบว่าอะไรก็ไม่รู้ตัวโผล่เข้ามาก่อนนะคะ ขออภัยคุณผู้ชม และขอขอบพระคุณนะคะโอ้โหตอบรับดีแล้วทราย
ค่ะ
สีน้ำเงินหมดไปแล้วว่าคุณผู้ชมที่เหลือเนี่ยไม่ได้แปลว่าไม่สวยนะเพียงแต่ว่า
ค่ะ
สีน้ำเงินกลายเป็นสีที่ถูกตาต้องใจมากที่สุดก็เลยทำให้โซเอาไปแล้วหนึ่งสี
ใช่ ค่ะ
ตอนนี้เราเหลือดำ
ค่ะ
นะคะ ซึ่งก็เป็นหนังที่เป็นหนังวัวนะคะ ปั๊มลายจระเข้
ค่ะ
หนังเนี่ยนำเข้าจากสเปนนะคะ แต่ว่าการตัดเย็บอะไรทุกอย่างเนี่ยก็คือคนไทย เพราะฉะนั้นเนี่ยบางครั้งเนี่ยในแง่ของการใช้คุณภาพเดียวกันกับแบรนด์ดังระดับโลกเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ไม่ได้แปลว่าเราไม่สนับสนุนของคนไทย เราสนับสนุนฝีมือคนไทย
ค่ะ ค่ะ
ช่างฝีมือแรงงานไทยเนี่ยต้องบอกว่าเป็นเบอร์หนึ่งของโลก เพราะฉะนั้นวันนี้ค่ะ
ค่ะ
เราได้ช่างฝีมือแรงงานที่สุดยอด แล้วก็เย็บให้กระเป๋าแบรนด์ดังระดับโลกมาเยอะมากแล้ว
ค่ะ
นะคะ แล้วก็หนังเรานำเข้าจากสเปน แต่สุดท้ายทุกสิ่งอันประกอบกันขึ้นมาเป็นกระเป๋าใบนี้
ค่ะ
การสร้างมูลค่าเพิ่มคนไทย 100% ใน
ใช่แล้ว
โรงงานเราคนไทยหมดนะ
ค่ะ
คนไทยจริงๆนะคะ แล้วด้านในคุณผู้ชมคะ
ค่ะ
สวยงามนะคะ มีการ organize เมื่อสักครู่ทรายแซวอะวันนี้ถือกระเป๋ามาเป็นแบบกระเป๋าแบบ
ค่ะ
เขาเรียกอะไรนะ เป็นแบบรีบๆอะแล้วก็ใส่ทุกอย่างเข้าไปอะแล้วยังไม่ได้
ค่ะ
organize เพราะกระเป๋ารุ่นนี้ของตัวเองใช้เป็นตัวอย่างอยู่ตรงนี้
ค่ะ
นะคะทรายบอกแหมไม่ใช่ Becky Russell หรอคะ โทรศัพท์ดังกว่าจะหยิบได้ยากเย็นมาก
ใช
เพราะว่ามันไม่มีการ
่
organize แต่กระเป๋าของเราเนี่ยจัดระดับมาให้
ค่ะ
3 ช่อง
ค่ะ
แยกใส่ของได้แบบสบาย
ใช่ นะคะเห็นไหมคุณผู้ชม
เนาะ มีสายด้วยคุณผู้ชมค่ะเกิดวันไหนขี้เกียจถืออย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
ห้อยได้มันเป็นตัวช่วย
ค่ะ
เพราะเวลายุกยิกเยอะแยะช้อปปิ้งถือนั่นนี่โน่น
ค่ะ
เราห้อยได้ค่ะคุณผู้ชม
นะคะมาพร้อมกับอะไหล่สีเงินคุณภาพดีนะคะเป็นตะขอเกี่ยวแบบก้ามปูเพราะฉะนั้นในเรื่องของความแข็งแรงทนทานมั่นใจได้เลยนะคะ
ค่ะ นี่
เสร็จแล้วเร็วมากเลยอ่ะ
สมมุติว่าวันไหน เป็นคุณนายเบาลงหน่อยก็อย่างนี้ได้เห็นไหม
ค่ะ แต่ก็ยังเป็นอยู่
คือบางคน cross body แต่พี่เนี่ย
ค่ะ
body กว้างไปนิดพี่ไม่ถนัด cross พี่จะถืออย่างนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาที่อยากจะเป็นคุณนายก็เอาตัวของสายตรงนี้ออกนะคะคุณผู้ชมแล้วเราก็
ค่ะ ค่ะ
ถือเป็นลักษณะของอย่างนี้แทนเนี่ยเราก็แค่หรือบางครั้งนะบางวันนะถือแบบนี้บางวันถือแบบนี้แล้วแต่จังหวะ
อืม แล้วแต่ นะคะแล้วแต่ feeling
ของใส่ได้ไม่ใช่น้อยนะ
ใส่ได้เยอะนะคุณผู้ชม
ใส่ได้เยอะมาก
ด้านในเนี่ยกว้างขวางเลยทีเดียวนะคะแล้วก็แบ่งช่องให้ถึง3 ช่องพี่เบกกี้กำลังจะทำอะไรคะ
ค่ะ พี่กำลังพยายามอยากจะลองเอาอะไรใส่แต่ว่าทรายอาจจะเอาสีต่างๆให้คุณผู้ชมชมก็ได้คือต้องบอกคุณผู้ชมว่ากระเป๋า3ใบที่เห็นอยู่ตรงนี้ค่ะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เป็นรุ่นเดียวกันหมดนะคะเพียงแต่ว่าอันนี้เป็นหนังปั๊มลายจระเข้
อืม ค่ะ
ส่วนสีไลแลกหรือว่าสีเหมือนจะม่วงอ่อนจริงๆก็เป็นชมพูอ่อนๆสีสุภาพสุภาพใบนี้และสีน้ำตาลที่ทรายก็ชอบมากนะคะต้องอยู่ติดกับน้องทรายตลอดเวลานั้น
ค่ะ อืม ค่ะ <laughs> ค่ะ
เป็นสีน้ำตาลแบบแนวแบบวินเทจเป็นน้ำตาลสวยมาก
ใช่
2ใบนี้เป็นหนังที่เรานำเข้าจากอิตาลี
ค่ะ
หนังเรียบกริบสวยมาก
จริง เพราะว่าถ้าเราพูดถึงหนังนะคะคุณผู้ชมอิตาลีเนี่ยเรียกว่าเป็นอีกหนึ่งประเทศนะคะที่ทำหนังได้เรียบที่สุดเลยก็ว่าได้